เอานะ แนวนี้หรือว่า แนวนั่นแนวนี้อย่าไปเอาได้หลายลูกหลายผัว พอมันน่ะขี้สาขี้เมาขี้ยา แนวนี้ผัวหลายคนนะเบิ่งมันเนี่ย เอื้อยมันคนนี้ก็ ผัวหลายผู้นั้นก็ บาบาปรานะ สมัย <laughs> อย่าไปเอาบ่นะโอ้ยเนาะ สมัยนี้นั่นสมัยนี้เนาะ อย่าไปเอา คนบ้านเฮาก็เป็นนักสลัเขาเอื้อนเป็นแนวแนวเป็นนั่น นั่นโอ้ยเสียดายเลย พอพูดถึงเรื่องอัน เห็นเขาเว่าในนี่นะ <laughs> มันก็เข้ากับชีวิตเนาะ บนรวยไผสิมาเอาให้น้อง แนวบดีอีก <laughs> เป็นแนวแนวเนาะคนกัน ก็แม่นอยู่ดอก หลายผัวก็ยากชาวบ้านนะ อืม มีผัวเดียวเป็นโลดผู้ใดมีผัวเดียวก็เป็นโชควาสนาเนาะ เขามีหลายผัวนะก็ไม่ได้ผิดอะไร มีหลายผัวเราก็ได้ลิ้มลองความหลากหลายไง อืมเพราะดวงเราไปอย่างนั้น ดวงคนมีผัวเดียวโอ้ฉันมีผัวเดียวนี่ เนี่ยตั้งแต่ได้มาก็คนแรกก็ได้ผัวนี่จนนั่นบางคนก็ ดีใจด้วยน่ะคุณได้ผัวเดียว แต่ก็ต้องแสดงความดีใจกับคนได้หลายผัวนะเพราะว่า ดวงชะตามันไม่เหมือนกัน บางทีน่ะ ฟ้าฝนบางทีก็บางวันอากาศดีบางวันอากาศไม่ดี ทุกอย่างมันไม่เหมือนกันค่ะ คนได้ผัวเดียว อยู่กันตลอดชีวิตแม่ค่อยน่ะเด้แม่น่ะก็ได้ผัวเดียวนะ อยู่จนตายน่ะ ก็แล้วแต่ลูกก็ไม่ได้ผัวเดียวหรอก ลูกก็ได้ผัวโอ๊ยมีแต่พี่สาวคนโตได้ผัวเดียวน่ะ ได้ผัวแล้วก็อยู่กับผัวจนเนี่ยจนเจ็ดแปดสิบปีน่ะ จนอายุแก่แล้วตอนเนี้ยเจ็ดสิบแปดสิบหรือยังพี่สาวคนโตไม่โชค คนเดียวคนเดียวที่มีผู้ชายคนเดียวน่ะคือผัวเดียวแล้วนั่น แต่แม่โซ่เนี่ยได้กี่ผัว อันนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจ <laughs> ก็ได้ผัวฝรั่ง อยากจะนั่งเครื่องบินอยากจะมีอันจะกินก็ได้ผัวฝรั่ง อืม ไม่ได้คิดว่าอยากจะได้ผัวฝรั่งหรอกเพราะว่าเราไม่ได้คิดฝัน มันได้ของมันเองแบบว่าดวงเรามีด้วยแหละ ถ้าปกติมันก็คงจะไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ภาษาแล้วเราก็ไม่ได้ดิ้นรนที่อยากจะได้นะ อืม บางทีเพื่อนดิ้นรนยังไม่ได้เลย เรื่องจริงนะ เพราะสมัยเป็นแม่บ้าน ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีเนื้อคู่ไง ประมาณนั้นแหละจะพูดให้ฟังว่าเออ เนื้อคู่ ผัวน้อยผัวอะไรก็แล้วแต่บางคนก็แล้วกันเนาะ พูดแค่นี้แหละมันจะยาว พูดจากเรื่องนั้นไปเรื่องนี้